สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Horo Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีมิถุนประจำเดือนสิงหาปี สองห้าหกสาม กันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่เจอความรักรูปแบบไหนมา อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง อยากจะมาแชร์ อยากจะระบาย อยากจะบ่นก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงขอฝากไว้หน่อย พอดีตอนนี้มีแฟนเพจด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างเลยนะคะ เผื่อวันไหนแม่หมอว่างแล้วก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดคุยกันเนาะ อาจจะมีดูดวงฟรีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันนะคะ ชาวราศีมิถุน ตัดไพ่นะคะ อืม ไม่ได้ดูกับโต๊ะ ก็เลยผ้าเลื่อนง่ายไปหน่อย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาหยิบไพ่นะคะ เพื่อทำนายดวงความรักนะ มาเริ่มที่คนโสดชาวราศีมิถุนก่อนนะคะ อ่า คนโสดสนิทเลยนะ โสดสนิทเลย แชทไม่มีคนคุยนะคะ ความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่หมอหยิบไพ่สามใบเพื่อทำนายนะคะใบแรกนะคะ แปดเหรียญค่ะ ต่อมาเป็นเจ็ดดาบ และสุดท้ายเป็นแปดคทานะคะ อืม คนโสด หวังว่าคุณจะไม่ได้เบื่อความโสดอยู่นะคะตอนนี้ เพราะ อุ๊ย เพราะว่าจากหน้าไพ่นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โสดอีกยาวๆเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามา แต่ว่ามันเป็นเพราะคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามา เหมือนมาเพิ่มภาระให้ตัวฉันเอง <laughs> ไม่เห็นจะอยากได้เลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแล้วก็คุณสนุกกับการทำงานหาเงินด้วยตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้คือเหมือนกับใจมันไม่ได้ใส่อยู่ที่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็เหมือน คือด้วยความที่คนที่เข้ามาช่วงนี้มันแบบมันจังหวะไม่เหมาะทั้งใจคุณทั้งอุปนิสัยเขา คุณดันไปอาจจะไปเห็นมุมอะไรบางอย่างที่คุณแบบไม่ enjoy รู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่อยากได้ ไม่อยากได้มา มาเพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยแบบยืนหยัดที่จะแบบอยู่คนเดียวก็ได้ อืม ไม่ ไม่ได้เหมือนกับเคยชินด้วยแหละ ช่วงกักตัวอาจจะอยู่คนเดียวมานาน ก็เลยไม่ได้ใจพร้อมเปิดรับใครเข้ามานะคะ เอาเป็นว่าถ้าตัวเองไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกเบื่อเหนื่อยหน่าย อันนี้แม่หมอแนะนำให้หากิจกรรมอะไรทำเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมที่เสียเงินกิจกรรมไม่เสียเงินก็ทำไปเถอะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบเหมือนเห็นเห็นโลกกว้างขึ้นนะนะ อืม ถ้า ถ้าความรักไม่ใช่ความสุขเราต้องหาความสุขอย่างอื่นใส่ตัวเองเนาะโอเคนะคะ เออถือว่ามันเป็นเป็น feeling สบายๆนะช่วงนี้คือคุณไม่ได้แบบไม่ได้ enjoy หรือว่าไม่ได้ sad อะไรทั้งนั้นเออชีวิตคือแบบอยู่ happy ดีนะ มาต่อที่คนที่มีคู่แบบไม่เปิดเผยอะ่ะก็คือแบบ คุยคุยกันหรือว่าสถานะช่วงนี้เขาเรียกอะไรนะพี่น้องเป็นพี่น้องแต่คุยกันทุกวันอะไรอย่างนั้นนะคะความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงจะได้ไปต่อจะจบแล้วหรือว่าแบบไหนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทำนายกันนะคะ อืมมี The Devil นะคะ อ่ามี High Priestess ค่ะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ อืมต้องต้องบอกว่าไม่คุณก็เขานะณจุดจุดนี้ไม่คุณก็เขาจะมีความห่างไกล มาเข้าแทรกพร้อมกับใครสักคนที่เปิดรับ อีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอันนี้ไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขานะคะเพราะว่าเอ่อไพ่มันขึ้นแบบไม่ชัดเจนเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะก็เหมือนช่วงนี้มีเสน่ห์มาก เอออาจจะด้วยแบบ ด้วยด้วยความที่ทำงานแล้วก็แบบไปเจอใครหลายๆคนเยอะแล้วก็มีคนเข้าหาถ้าถามว่าคุณรู้สึกชอบใครเป็นพิเศษไหมคุณก็ไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษนะแต่คุณรู้สึกสนุกเวลาที่เวลาที่แบบเอ่อมีคนสนใจคือ enjoy enjoy ที่มีคนสนใจ enjoy ที่คนมาเข้ามาดูแลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือเป็นไพ่ High Priestess ทางฝั่งนั้นเองอ่ะเขาก็เหมือนจะแบบ ไปถูกใจใครหรือเปล่าแต่ไม่รู้นะว่าถูกใจในที่เนี้ยเป็นการถูกใจแบบเขาเปิดเผยหรือว่าเป็นการถูกชะตาเฉยๆแต่ว่าถ้าถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของคุณและเขาที่มันไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นมาได้ไหมต้องบอกว่าในเดือนสิงหานี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะคือไม่ชัดเจนก็คือยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมเออแบบเป็นความรักที่คุยกันอยู่สองคนไม่ได้เปิดเผยกับใครไม่ได้บอกที่บ้านไม่ได้บอกเพื่อนก็ยังจะเป็นแบบนั้นต่อไปคุณไหวไหม เอออยากอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าอยากจะแบบเป็นตัวเป็นตนสักทีถามเขาสักทีซิว่า เมื่อไหร่เราจะได้คบกันเมื่อไหร่คนอื่นจะรู้ว่าเราคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าให้แนะนำคือถ้า ถ้าสงสัยช่วงนี้ไม่อยากให้ถามนะอาจจะเป็นเรื่องมากกว่าแต่ที่ต้องระวังอ่ะก็คือนั่นแหละ ไปแอบเช็คซะว่าเขามีใครเข้ามาอีกคนหนึ่งไหมนะคะไม่ได้บอกนะว่าทุกคนจะเจอแบบนี้แต่ว่าในเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ละกันเนาะถ้าคุณเป็นบุคคลส่วนน้อยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูให้กับคนที่เพิ่งเลิกลากับแฟนกันนะคะ ช่วงนี้คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปอ่ะจะได้กลับมารักกันหรือเปล่า หรือว่าควรจะจบจบไปซะ ควรจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามให้นะคะ หนึ่งใบค่ะ อืม ไพ่บอกว่าตัวคุณนะต้องเดินหน้าต่อนะคะ อะไรที่จบไปแล้วก็คงต้องต้องให้มันเป็นอย่างนั้นนะ อย่าเพิ่งไปฉุดรั้งอะไรตอนนี้ แต่ไพ่ไม่ได้บอกนะว่าเอ่อจะไม่ได้กลับมารักกันแล้ว ควรจะแยกย้ายกันไปทิศทางใครทิศทางมัน แต่เขาแค่บอกว่าเอ่อคุณต้องโตขึ้น ต้องยืนหยัด หรือว่าต้องคิดอะไรบางอย่างให้ได้ก่อนที่ความสัมพันธ์นั้นจะกลับมาเอ่อลงรอยกันน่ะแต่คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นทั้งคุณและเขาตอนเนี้ยมันไม่ได้กลับมารักกันหรอก ทั้งคุณและเขาอ่ะต้องต้องไปต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งคู่อ่ะไปคิดได้กับเรื่องบางอย่าง อาจจะเป็นแบบเอ่อไปโตขึ้นทางความคิด อืม นะคะ ประมาณนี้นะ ใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปช่วงนี้เขาเลิกกันเรื่องอะไรอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นใครเจ้าชู้นะคะ อาจจะด้วยด้วยสภาพหลายๆอย่างที่มันไม่ได้เจอใครอะเนาะ มาไม่พูดนอกเรื่องเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูที่คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไง ขอหยิบไพ่สามใบเพื่อทำนายนะคะ ว้าวหกถ้วยค่ะ สี่ถ้วยอืม ใบสุดท้ายเป็น The Magician ความรักของคุณและเขาช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเติมเต็มกันดีนะ เอ่ออาจจะมีฟีลลิ่งที่อยากจะพัฒนาขึ้นไปอีก แต่ด้วยความที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นทางคุณเนี่ยแหละ ที่งานยุ่งเป็นเป็นกว่าปกติ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ก้าวก้าวพัฒนาไปมากกว่านี้ เช่น คืออาอาจจะอยากมีแผนแต่งงาน แต่โอ้คุณดูแผนงานคุณแล้ว ยุ่งถึงปลายปีเลย ก็ยังไม่ได้แต่งเนาะ ประกอบกับช่วงนี้เหมือนกับทางเขาหรือทางคุณเองอะเอ่อมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเพื่อนเก่าหรือว่าคนรักเก่านะคะ อันนี้จริงๆน่าจะเบี่ยงเบนมาทางคุณนะ คุณอาจจะได้เจอคนรักเก่าทำให้แบบเป็นความรู้สึกเก่าๆมันคิดหวนกลับมา แต่ถ้าถามว่าได้จะได้กลับไปแบบคบกันรักกันไหมอะไรก็อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ คือเหมือนกับว่ามันจะมีฟีลลิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ เอ่อเหมือนกับลืมปัจจุบันของตัวเองไปแป๊บหนึ่งอะเออแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนดีและคนเก่งอะเนาะคุณก็ตัดมันออกไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อืมช่วงนี้ไม่หวานแหววแต่ก็ไม่ได้เฉื่อยชายไม่ได้แบบ เอ่อ มีอะไรน่ากังวลน่ะ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ ก็คือแฮปปี้กันดีนะคะ ทั้งคุณและเขาก็ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี แต่ตัวคุณเองอาจจะต้องระวังเรื่องเสน่ห์ในที่ทำงานนิดนึงเนาะ เพราะว่า The Magician นี่คือแบบค่อนข้างมีเสน่ห์ อาจจะดึงใครเข้ามาทำให้มีปัญหาในอนาคตนะ คือในเดือนสิงหานี้ยังไม่มีหรอก แต่ว่าแบบความเป็นมิตรของคุณนะ มันอาจจะแบบไปดึงไปดึงแบบบุคคลที่จะมีปัญหาในอนาคตเข้ามาในชีวิตนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนก็ขอให้ทุกๆคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะ อย่าลืมนะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เจอกันอีกทีหนึ่งเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ